เราก็ไปติดตามการถ่ายโปสเตอร์เพื่อจะโปรโมทการประกวดนะคะ โครงการ True AF ครั้งที่ 5 นี้โดยมีพี่ๆทั้ง 4 ซีซั่นไปชมกันเลยค่ะ
ค่ะ
พอรู้ว่าจะมีการเปิดรับสมัครนักล่าฝัน True Academy Fantasia ซีซั่นที่ 5 ซึ่งจะมีขึ้นในเดือนมีนาคมนี้ บรรดารุ่นพี่ตัวแทนนักล่าฝัน True AF ทั้ง 4 รุ่น ก็รวมตัวกันเฉพาะกิจ มาถ่ายแฟชั่นภาพนิ่งโปรโมทเชิญชวนให้น้องๆ มาร่วมล่าฝันกันอย่างสุดฤทธิ์แถมยังบอก trick และก็เทคนิคเฉพาะตัวแบบไม่มีหวงกันเลยทีเดียวค่ะ เพราะว่ายินดีต้อนรับคนมีฝันทุกคนให้มาอยู่เป็นครอบครัว AF ด้วยกัน
ไม่ครับ หน้าเท่ๆหล่อดีดีครับ 30
นี่รุ่นน้อง
โอ้โหนี่จะเป็นครอบครัวใหญ่มากกว่าเดิมอีกนะฮะ
<laughs> รู้สึก แก่เร็วจัง
ยังไงก็เชิญชวนแล้วกันนะฮะมากันเยอะๆนะฮะ
<laughs> ใช่ครับ
ครับ
อยากให้คนไทยช่วยๆกันนะฮะ
ใช่เราดีใจมากนะที่ตอนนี้AF
ดีครับ
ของเราเนี่ยก็จะ มีการเพิ่มพลังมากขึ้น เพิ่มจำนวนญาติพี่น้องของ AF
อ่า เราก็จะเป็นครอบครัว
ถูก
มากขึ้น
ที่ใหญ่ขึ้น
ครอบครัวใหญ่ขึ้นตอนนี้
อบอุ่นขึ้น
ครึ่งร้อยแล้ว
ก็จริงๆแล้ว มันก็มีดีอยู่ในตัวเราก็เอาออกมาให้เขาดูแค่นั้นเองนะฮะมีอะไรที่
อืม
สามารถจะมาโชว์เขาได้ก็เอามาโชว์เขา
เพราะความสามารถของแต่ละคนไม่เหมือนกันอย่างเงี้
ใช่
ถูกต้อง
ยอย่างพี่ตุ้ยก็เป็นแบบร็อกร็อกเป็นป๊อปป๊อปอะไรเงี้ยก็พี่ตุ้ยก็ดึงออกมาอย่างของ
ใช่ อืม
ใช่
ออฟเองก็เป็นแบบลูกทุ่งอะไรเงี้ยเรา
คือน่าจะเอาจุดเด่นของตัวเองออกมาให้มากที่สุดเท่าที่จะทำได้อะครับ เพราะว่าสุดท้ายแล้วรายการนี้ก็เป็น reality TV show ซึ่งจะ คนที่เขาจะชอบเราก็จะชอบเราที่เราเป็นตัวเราอยู่แล้วนี่ครับไม่ใช่มาเสแสร้งอะไรสุดท้ายแล้วเนี่ยจะได้ตำแหน่งที่เท่าไหร่ไม่สำคัญแต่ขึ้นอยู่กับว่า
ถูกต้องฮะ
เนี่ยมันเป็นประสบการณ์ที่มีค่ามาก
ครับ ถือว่าได้รางวัลชีวิตไปแล้ว
ถูกต้อง
นะครับกับการที่เราได้มาล่าฝันของเราครับ
ใน AF น้องรุ่น 5 จะมานะครับ มันก็ความรู้สึกถ้าพูดตรงๆนะก็เหมือนเดิมเพราะว่าก็เหมือนที่รุ่น 2 รุ่น 3 ขึ้นรุ่น 4 ขึ้นมาเนี่ยก็ผมก็ยังที่เป็นกำลังใจให้น้องๆ เพราะว่า ตัวเองผมเองเนี่ยผมมีความฝันที่อยากจะเข้ามาสู่วงการนี้ อยากจะเป็นนักร้อง อยากเป็นนักแสดง แล้วก็รู้ว่าน้องๆเนี่ยมีความฝันที่อยากจะมาตรงนี้ก็อยากจะให้น้องๆเนี่ยเต็มที่กับตรงนี้ เพราะว่าในเมื่อโอกาสมาแล้วก็อย่าปิดโอกาสตัวเอง เตรียมตัวเหรอครับก็ลองค้นหาตัวเองให้เจอภายในอาทิตย์2อาทิตย์นี่แหละเพราะมันใกล้แล้วนะแล้วก็ค้นหาตัวเองให้เจอว่าตัวเองชอบแบบไหนสไตล์แบบไหนมี character แบบไหนดึงออกมา แล้วก็ ทำมันให้เต็มที่ฝึกซ้อมสำคัญที่สุดการซ้อมครับ
รับน้องยังไงคะ
รับน้องอะครับ <laughs> ก็ <laughs> เดี๋ยวเจอกันตอนออกมานะฮะ12 คนเดี๋ยวเจอกันนะครับ เจอกันแน่ๆ
น้องๆ คนไหนนะคะที่มีความใฝ่ฝันอยากจะเป็นนักร้อง แล้วก็อยากประสบความสำเร็จเหมือนอย่างพี่ๆ ทั้ง 4 ซีซั่นแล้วก็ยื่นใบสมัครกันได้นะคะ 2 ช่องทางเหมือนเดิม คือมาสมัครด้วยตัวเองนะคะทั้ง 4 ภาค ตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคมเป็นต้นไป หรือว่าส่งคลิปวิดีโอโชว์ความสามารถมานะคะ เต็มที่ความยาวไม่เกิน 5 นาทีค่ะ
ส่งมาได้เลยนะคะที่อีเมลนี้ค่ะ trueaf@truecorp.co.th หรือจะติดตามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์นี้นะคะ trueaf.truelife.com รีบๆมาร่วมล่าฝันกับพวกเรานะคะ ไม่แน่คุณอาจจะได้เป็นหนึ่งในสมาชิกครอบครัวของ True AF5 ก็ได้ค่ะ ต้องบอก